อัดวิดีโอไว้ด้วย15 วิ
แล้วขึ้นสามมายังไงอ่ะ
ของจริงว่ะ
โคตรเหี้ย
เยโด
โอ้โห แล้วไม่แคปภาพไปเหรอเมื่อกี้
นี่ถ่ายวีดีโอไว้อยู่
อ๋อ
เดี๋ยวดู ทีมดู stat กัน ดูยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะจัดการทีมปะ ล่างสุด ดูไงวะเดี๋ยวก่อนนะ บวกปะ
เออ
สองตีนโอ้โห
เนี่ย stat แม่ง
โยน บอล94เลเวล1อ่ะ
เอาง่ายคือตำนานอะ
ส่งสั้น 98
stat อย่างเงี้ย stat อย่างเงี้ยคือใครยังต้องร้องอะ
โอ้โห
แล้วดูพลังแฝงแม่ง จ่ายบอลไกลยิงไกล สองเท้าน้ำหนัก
อืม
สัดส่วนมาตรฐาน